การให้อภัยทาน ยิ่งให้บุญยิ่งเพิ่ม เป็นทานขั้นสูงสุด การที่เราสามารถสร้างอภัยทานให้เกิดมีขึ้นในตัวได้นั้น ถือเป็นการชำระจิตใจของเราได้เป็นอย่างดี ทานที่เป็นทรัพย์ภายในที่ทรงคุณค่าและสูงค่าที่สุดก็คืออภัยทาน เพราะแม้ว่าเราจะได้ชื่อว่ากระทำธรรมทานสอน และแนะนำให้ผู้อื่นได้กลับตัวได้รู้ธรรมได้มากเพียงใด แม้จะได้มากโดยชักชวนคนไปฟังธรรมสัก100 ครั้ง หรือสั่งสอนคนให้กลับตัวเป็นคนดีได้มากถึง100 คน ก็ได้บุญและอานิสงส์น้อยกว่าการให้อภัยทาน แม้จะให้เพียงครั้งเดียวได้ การรู้จักให้อภัยทานนั้นหมายถึงการไม่ผูกโกรธไม่อาฆาตจองเวรไม่พยาบาทร้ายต่อผู้อื่น แม้แต่ผู้ที่เป็นศัตรูซึ่งจะได้บุญกุศลและอานิสงส์แรงที่สุดในการทำทานทั้งปวงเลยนะคะ